สายต่อไปเรื่องต่อไปต้อนรับคืนวันใหม่ เป็นสายของคุณสยามสามแพร่ง น่าฟังนะครับ อยู่ในสายเรียบร้อยแล้วฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับคุณสยามแม่ชื่อ
ครับ
ไพเราะจังเลยสยามสามแพร่ง
ขอบคุณครับ
นะฮะ แม่ คืนนี้เป็นประสบการณ์ของตัวเองที่เกิดขึ้นมาเมื่อไม่นานเท่าไหร่นะฮะ แสดงว่า แม่เรื่องเหมือนกับจะอยู่ในฟิตเนสแต่ไม่ใช่ แต่ว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในโรงงานแห่งหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับพี่
นะฮะเรื่องเป็นยังไงอยากฟังแล้วเชิญเลยฮะคุณสยาม
ครับ ก่อนผมจะมาเป็นทหารเนี่ย ต้นปี62นะครับ
ฮะ
ผมเริ่มทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งเป็นโรงงานผลิตด้ายครับพี่
ผลิตด้ายเส้นด้ายอะนะ
ใช่ครับ
ฮะฮะฮะ
ผมเนี่ยเข้าไปทำงานครั้งแรกเนี่ยก็โดนกะดึกเลยครับพี่
ฮะ
เข้างานตอน4 ทุ่มรวมโอก็ออก8 โมงเช้า
อืมครับ
เมื่อผมเข้างานครั้งแรกเนี่ยพี่โหยเป็นคนคุมงานแล้วก็สอนผมครับ เขาเทรนงานผมในทุกๆอย่างที่ผมควรจะรู้ว่าเอ้ยเด็กใหม่ต้องทำนี่นะนู่นนะนี่นะในเวลานั้นๆนะครับ
ฮะ
ช่วงเวลาผ่านไปจนถึงตี 1ครับพี่โหยเนี่ยต้องเข็นบีมที่ วาร์ปได้เรียบร้อยเนี่ยขึ้นไปด้านบน
ฮะ
ลักษณะงานที่ผมทำก็คือเฝ้าเครื่องปั่นด้ายครับพี่ คือเครื่องเนี่ยมันจะปั่นด้ายอัตโนมัติใส่บีมพอเต็มบีมพี่โหยก็จะเข็นขึ้นไปไว้ชั้นสี่
ไอ้บีมนี่คือหลอดมันเหรอหรือไง
เมื่อ ใช่ครับบีมมันจะเป็นหลอดเหมือนจานใหญ่ๆนะพี่
ฮะฮะ อ๋อฮะฮะฮะ
ใช้เวลาไม่นานนะครับเมื่อด้ายหมดหลอดเนี่ย เครื่องมันก็หยุดทำงาน ผมเดินเข้าไปเปลี่ยนด้ายนะครับเหมือนที่พี่โหยเนี่ยเขาฝึกมาครับพี่
ฮะ
เมื่อผมกำลังเปลี่ยนด้ายจู่ๆก็มีพี่สาวเดินเข้ามาหาผมครับ คือใส่ชุดเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยก็รู้เลยว่าเนี่ยชุดเนี้ยระดับหัวหน้าแน่นอน
ฮะ
ผมก็อ๋อเข้าใจคงเป็นหัวหน้ากะผมคือไม่ได้คิดอะไรเลยอะพี่อ๋อหัวหน้ากะแน่นอน ผมไม่ได้ถามอะไรต่อก็ก้มหน้าก้มตาดูว่าด้ายเนี่ยมันตรงรุ่นกันไหมมันใส่ได้หรือเปล่า
ฮะ
พี่เขาก็มาสอนครับว่านี่เวลาดูด้ายนะให้ดูที่หัวหลอดมันจะมีเบอร์มีสีมีเลข สล็อตอะให้ดู
ฮะ ฮะ
เวลาจะเปลี่ยนอะดับไฟเครื่องก่อนนะมันอันตรายนะครับ ครับพี่ครับได้ครับผมอะก็รีบเดินไปปิดไฟเครื่องก่อนนะพี่
อา
กลับมาพี่หัวหน้าเขาก็ ไม่อยู่แล้วครับ
ฮะ
ผมเริ่ม ผมก็งงๆกับตัวเองอะพี่เอออะคือเด็กใหม่มันไม่รู้ใช่ไหมครับก็ปล่อยเลยตามเลยไม่ได้คิดอะไรก็รีบทำงานทำต่อ
ฮะ
จนเวลาเข้าตี 3พี่โหยก็กลับมาครับ ได้เวลากินข้าว
ครับ ครับ
ยามยามไปกินข้าวกันน้อง อ๋อ ได้พี่ได้เดี๋ยวผมปิดเครื่องก่อนเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน
ครับ
เมื่อผมมองเข้าไปที่เครื่องปั่นด้ายนะครับพี่ เห็นหัวหน้ากะคนเดิมครับ เดินเช็คเครื่องอยู่อย่างนั้นนะพี่เดินดูรอบเครื่องเลย
ครับ
ผมไม่ได้ถามอะไรครับ รีบไปกินข้าว รีบไปหาพี่โหย
ครับ
แล้วผมก็คุยกับพี่โหย พี่โหยพี่ หัวหน้ากะเราชื่ออะไรนะครับ เขาช่วยบอกผมทำงานตั้งแต่พี่ไม่อยู่เนี่ยเมื่อสักพักนึงละพักใหญ่ๆละ
อา
อ๋อพี่ยะไง พี่โหยแกก็บอกนะอ๋อน่ะ แกชื่อพี่ยะนะเนี่ย หัวหน้ากะเรา
อา
ดีแล้วว่าแกมาสอน ครับพี่ครับ เมื่อทานข้าวจนอิ่มเสร็จได้เวลาทำงาน
ครับ
ก็ทำงานตามปกติจนหมดวันแรกครับ อาทิตย์แรกที่ผมเข้ากะดึกจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยครับพี่
ครับ
พี่ยะเนี่ยแกจะมาสอนผมเวลาที่ไม่มีใครอยู่แล้ว หรือว่าเวลาที่พี่โหยออกไปเข็นบีมอะครับ
ครับครับ
พอพี่โหยกลับมาเนี่ย พี่เขาจะบอกว่าเดี๋ยวไปออฟฟิศบ้างแหละไปห้องน้ำบ้างแหละ
ครับ
จนอาทิตย์ที่2ที่ผมเข้างานตามปกติครับ วันนี้ที่มันไม่ปกติเพราะพี่โหยไม่มาครับพี่
ครับ
ติดเฝ้าลูกคลอดที่โรงพยาบาล
ครับ
ผมเนี่ยที่ทำงานคุ้นชินกับเครื่องจักรแล้วเนี่ยก็เลยเข้ากะคนเดียวครับ
ครับ
ต้องบอกก่อนว่าโกดังอ่ะมันมีหลายโกดังครับ แต่วาร์ปยางที่ผมทำอยู่อ่ะมันมี3กะ
ครับ
ซึ่งกะดึกเนี่ยมันจะเป็นกะเก็บตกงานนะพี่ มันเลยจะไม่ใช้คนเยอะ ใช้คนหรือ2คนประมาณนั้นครับ
ครับ
ผมที่มีคนเดียวอ่ะรีบตั้งเครื่องใส่ด้ายเลยพี่ กลัวไม่ทัน
ครับ
พี่ยะมาอีกแล้วครับพี่ มาทีนี้ทำผมสะดุ้งเลย แกเดินมาแตะไหล่ผมเอ้ย ผมก็ตกใจ
อา
แล้วเขาก็ยิ้มใส่ผมนะพี่
ครับ
พี่ยะเนี่ย เขาดูมีอายุแล้วนะครับ แต่ไม่ได้แก่มากสัก20ปลายๆหรือเกือบ30ต้นๆอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
แกชวนผมคุยตอนเปลี่ยนแกนด้ายครับพี่
ครับ
หยามกลัวผีหรือเปล่า
อ้าว
ผมไม่ได้คิดอะพี่ ผมกำลังเปลี่ยนด้าย ผมว่าไม่นะพี่ ผมไม่ค่อยกลัวผีเท่าไหร่หรอก
ครับ
แกก็หัวเราะเบาๆว่าอ๋อ <laughs> ประมาณนั้น
เออ
บอกผมว่างั้นก็อย่าเป็นคนตกใจง่ายแบบนี้สิ พี่ไม่อยากทำเราตกใจ
อ๋อเออๆๆ
ผมก็ว่าเอ้าโอเคพี่ผมขอโทษ ผมไม่รู้ว่าพี่จะกังวลกับที่ผมตกใจ ก็สนุกสนานเฮฮากันพี่
ครับ
สองคนเราเริ่มเข้าใจกันคุยงานกันแบบรุ่นพี่รุ่นน้องคุยถูกคอนะครับ
ครับ
จนถึงช่วงเวลาพักไปกินข้าวกะดึกก็ตี 3
ครับ
ผมเลยบอกพี่ไปกินข้าวกับผมไหมผมเริ่มหิวแล้ว
ครับ
หัวหน้ากะก็บอกว่าพี่ไม่ค่อยหิวอ่ะพี่กินมาแล้ว
อืม
อ๋อโอเคพี่โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอไปกินข้าวนะพี่ แล้วเดี๋ยวผมจะรีบมาจ้าจ้าแกก็พูดอย่างนี้ผม
ครับ
ไม่ได้คิดอะไรเลยคือตอนนั้นหัวเขาก็คนปกติ
ครับ
ช่วงที่ผมเดินไปกินข้าวครับรุ่นพี่ที่ทำงานอยู่ชั้น4เนี่ยเดินออกมากินข้าวด้วย
ครับ
ก็มากลุ่มใหญ่เลย เดินมาทักผมว่าเอ้าน้อง เราใช่ไหมที่อยู่กะดึกวาบยางอ่ะ
อา
เป็นไงบ้างรู้หรือเปล่าว่าเนี่ยโกดังเนี่ยเฮี้ยนที่สุดแล้วนะในโรงงานอ่ะ
ว้ายจริงเหรอ
เฮ้ย เฮี้ยนอะไรอะพี่
เออ
มันมีอะไรเฮี้ยนอะผมอยู่มาก็ไม่เห็นจะเฮี้ยนเลยนะไม่เห็นมีผีสักตัวเลย
เออๆ
หัวหน้ากะผมก็ออกจะใจดีด้วยซ้ำไป
เออ
ช่วยบอกช่วยสอนผมมาเนี่ยจะ2 อาทิตย์แล้วเนี่ย พวกพี่เขาก็ทำหน้านิ่งหน้าเจือนแล้วรีบเดินไปกินข้าวหมดกลุ่มเลยพี่
อ้าว
ไม่พูดไม่คุยกับผมเลยทีเนี้ย
เออๆ
ผมไม่ได้คิดอะไรอ่ะกินข้าวเสร็จ ก็กลับมาที่โกดัง
ครับ
พี่ยะก็ยังอยู่ที่เดิมครับพี่
ครับ
แต่ที่แปลกคือแกเดินดูเครื่องวาร์ปยางอีกแล้วครับ เดินอยู่อย่างนั้นนะพี่อยู่ในเครื่องวาร์ปยาง
ซึ่งมันต้องดูไหม โดยปกติอะ
โดยปกติมันจะมีช่างเทคนิคดูเฉพาะตอนเครื่องเสียเท่านั้นครับ
อ๋อ อ้อๆๆๆ
ซึ่งวันนี้ผมไม่ไหวแล้วผมต้องถามพี่เขาแล้ว
ครับ
ว่าเครื่องมันเป็นอะไรเหรอเห็นพี่เดินดูจังเลย พี่ครับเครื่องเนี่ยมันเป็นอะไรเหรอพี่
เออ
ถามแกไป
ครับ
แกบอกว่าเปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไร เสียงแกเริ่มจืดแล้วก็ตอบนิ่งๆนะพี่
อืม
แกบอกว่า หยาม น้องไม่กลัวผีแน่นะ
อ๋อทำไมถามอย่างงี้อะ
ใช่พี่แต่ผมอะส่วนตัวผมตอนนั้นผมตั้งใจทำงานเนี่ยผมไม่ได้คิดอะไร
ครับ ครับ
ผมก็ตอบกลับไปด้วยความมั่นใจผมแล้วพี่ก็อุ้ยพี่ผมไม่กลัวหรอกครับผีอะ กลัวทำไมพี่ก็คนผมก็คนจะกลัวทำไม
เออๆ
จนจะเลิกงานนะครับ ผมเฝ้าเครื่องเกิดปวดปัสสาวะขึ้นมาเลยขอไปเข้าห้องน้ำ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นนะพี่ยาแกบอกว่า พี่ไปออฟฟิศแล้วนะ ผมก็โอเคครับเมื่อเดินไปห้องน้ำเนี่ยหางตาผมก็เหลือบไปเห็นพี่ยะอยู่ที่เดิมครับพี่
อา อืม
พี่หัวหน้ากะแกอยู่ที่เครื่องเหมือนเดิมเครื่องสี่เครื่องเดิม
ครับ
แต่ที่ผมออกมาเมื่อกี้คือไม่มีพี่ยะอยู่นะพี่ เมื่อผมเข้าไปห้องน้ำกลับออกมา
เออ
ไม่มีพี่ยะอีกแล้วครับ
ครับ
ไปไหนอีกแล้วไม่รู้เหมือนเคย จนอาทิตย์เนี้ยเป็นวันเสาร์สุดท้ายของกะดึกของผมนะครับพี่
อะฮะ
เสาร์ที่รอคอยของผมเลยเพราะว่าอาทิตย์เนี้ยจะหยุดงานละ ตั้งใจว่าวันเนี้ยจะไม่ทำโอ
ครับ
เพื่อวันจันทร์จะได้เตรียมตัวรับงานเช้านะครับ
ครับ
คืนนี้ก็เป็นคืนธรรมดาคืนหนึ่งที่พี่โหยเนี่ยอยู่ด้วย พี่โหย มากับผมคืนนี้แกไม่พูดไม่จาเลยพี่เหมือนแกรู้อะไรสักอย่างแต่แกไม่พูดนะครับ
ฮะ
พี่โหยมองมาที่ผมด้วยความแบบตื่นตระหนกตลอดเวลาพี่ไม่ยอมคุยกับผมสักคำเลย เข็มบีมก็หายไปจนครึ่งค่อนคืนนะพี่จนเกือบหมดเวลา
เออ ฮะ ฮะ
ไม่พูดไม่กล่าวอะไรกับผมเลย
ฮะ
ผมก็อยู่กับพี่ยะเหมือนเดิมพี่ในทุกสถานการณ์ของทุกคืน ก็อยู่กันเหมือนเดิม
ฮะ
จนเราคุ้นชินกับเหตุการณ์นะพี่เลยไม่ได้คิดอะไรมากแล้วอะ
ฮะ
เวลาล่วงเลยมาครับคืนเนี้ย ผมไม่ทำโอผมบอกพี่แล้วตั้งแต่แรกว่าผมไม่ทำโอคืนเนี้ยผมอยากจะพัก ช่วงตี 5ครับ
ฮะ
ผมเลิกงานพี่ จากที่คุยกับพี่เขามา พี่เขาไม่เคยบอกชื่อตัวเองเลยนะพี่
พี่หัวหน้ากะเหรอ
ผม ใช่ครับผมต้องไปถามกับพี่โหยว่าพี่เขาชื่ออะไร
ฮะฮะ <clears throat> เออ
เมื่อผมจะกลับเนี่ยผมก็ก้มหน้าก้มตาเก็บปากกาเก็บสิ่งของให้กะเช้าที่จะมาวาบยางต่อ
ฮะ
ก่อนกลับพี่ยะก็ได้บอกว่า น้อง กลับก่อนนะ รีบกลับไปก่อน ผมก็บอกโอเคพี่ผมรีบกลับอยู่แล้วเพราะวันนี้ผมไม่ทำโอผมไม่ทำโอ
อืม อืม
จ้าจ้า ลาก่อนนะน้อง
โอ้ พูดแปลกด้วูยอะ
ส้ๆนะหยาม
เออ
ผมเอะใจแล้วพี่ ผมเอะใจว่าเฮ้ย ทำไมพี่ยาแกพูดเหมือนแกจะไปไหนสักที่เหมือนแกจะตายเอาประมาณนี้พี่ตามที่เราเข้าใจ
เออ เออ
หมดคืนนี้พี่ไปแล้วนะ
เออ
พี่จะขอพักบ้างแล้วหลายปีแล้ว พี่ไม่ค่อยได้เจอคนตั้งใจทำงานเลย
โอ้ อ๋อเออ
อดทนนะสู้ๆนะเราอ่ะ
เออเออ
แต่คือเขาเป็นคนปกติพี่
ครับ
แล้วสักวันเราจะวนมาเจอกันอีก
ว้าย
คำพูดสุดท้ายพี่
ฮะ
ผมรู้สึกตกใจกับสิ่งที่เขาพูดแล้วพี่มันเป็นคำสั่งลาชัดๆเลย
เออ
เนี้ย ผมได้แต่ตอบครับพี่ครับพี่
โอ๊ยขนลุก
เมื่อมองไปที่โต๊ะตอนวางของเรียบร้อยนะครับคือหัวโต๊ะเนี่ยผมไม่เคยสังเกตแล้วว่ามันมีชื่อเล็กๆเขียนอยู่พี่
ฮะ หัวโต๊ะไหน
เขียนว่าหัวโต๊ะโต๊ะเครื่องจักรอะพี่
อาครับๆ
มันมีเขียนว่า หัวหน้าควบคุมดูแลเครื่องจักรนางสาวปึ๊บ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 
ฮะ
ชื่อเล่นคุณน้องหัวหน้าชุดวาบได้ ด้วยความสงสัยเลิกงาน
ฮะ
ผมเลยเดินไปถามพี่โหย
ซึ่งไม่ตรงกันถูกไหม
ใช่ครับไม่ตรง
อา เพื่อหัวหน้ากะที่เราเจอเนี่ยคือพี่ยะ
คือพี่ยะเนี่ย ใช่ครับ
แต่ชื่อที่ติดอยู่บนโต๊ะคือพี่น้อง
ใช่ครับ
เออ
ซึ่งตอนเลิกงานเนี่ยผมก็เลยไปถามพี่โหยด้วยความสงสัยอะครับพี่ออกงานกันระหว่างออกเนี่ย
ฮะ
ผมก็มองไปที่ประตู ผมเห็นพี่ยะกำลังเดินออกจากรั้วครับพี่
รั้วโรงงาน
ใช่ครับเดินออกปกติเลยเดินออกจากรั้วโรงงานผมเลยถามพี่โหยพี่โหยพี่โหย
ฮะ ฮะ
เฮ้ยพี่ยะแกไม่ได้ขับรถมาเหรอ พี่โหยแกก็หันมาคุยกับผมว่าไหนพี่ยะมาเหรอพี่ยังไม่เห็นเลยนะหยาม
เออ
ไหนไหนพี่ยะนั่งไงนั่งไงน่ะเขากำลังเดินออกจากประตูโรงงานนะพี่
เออๆ
พี่โหยหันจ้องมองไปดู แกไม่พูดแล้วพี่จังหวะเนี่ย ไหนวะยามแกหันมาพูดกับผมแบบนี้นะพี่
เออ
ไหนวะยาม ระหว่างพี่โหยหันมาพูดกับผมเนี่ย ผมมองไปที่พี่ยะพี่
ฮะ
เสียง10 ล้อเบรกดังพี่เอี๊ยด ตูม
ฮะ
น้ำตาผมยืนน้ำตาไหลไม่รู้ตัวเลยพี่ ผมยืนน้ำตาไหลพรากเลย
เออเดี๋ยว
รีบวิ่งไปหาพี่ยะ
ครับๆครับ
ที่โดนรถชนนะพี่ พี่โหยพี่โหยมาพี่โหยมาพี่โหยมาพี่ยะโดนรถชนพี่ยะโดนรถชน
เออ
แต่พี่โหยแกวิ่งไปคนละทางกับที่ผมวิ่งไปครับ ขาผมเนี่ยมันไปเองเพราะว่าความเป็นห่วงพี่เขาไงพี่
เออ ด้วยความสนิทกันนะพี่เขาสอนเรามา
ใช่ครับ
2อาทิตย์อะนะ
2 อาทิตย์เต็มๆมาพี่
เต็มๆเออ
วิ่งไปหาพี่ยะที่โดนรถชนผมร้องไห้พี่ตัวสั่น คือเอาตรงๆผมไม่เคยเห็นคนตายต่อหน้าต่อตาพี่
ครับๆ
ผมก็นั่งร้องไห้นะพี่นั่งร้องไห้
เดี๋ยวนะ
ใช่พี่
ตอนน้องหยามวิ่งไปถึงหน้าโรงงานดีกว่านะ
ครับ
ไปจุดที่10ล้อชนพี่ยะ
ครับ
พอไปถึงตรงนั้น
พี่ยะ พี่ยะตายแล้วพี่
หยามก็เห็นภาพนั้นอยู่เลยภาพพี่ยะโดนรถ10ล้อชนเสียชีวิตอยู่
ครับ
อา
พี่ยะตายแล้วพี่ ตายต่อหน้าต่อตาผม
เออ
ผมก็ร้องไห้ฟูมฟายแล้วก็ช็อกหมดสติอยู่ที่ทางออกพี่
ครับ
แต่ พี่ครับ ทางออกน่ะ มันถูกปิดตายไปหลายปีแล้วพี่
อ้าว
ใช่ครับทางนั้นน่ะเขาไม่ได้ใช้มาเป็น10 ปีแล้วครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แล้วหยามออกไปได้ไงอะ
ผมไม่ได้ออกไปพี่ผมนอนหมดสติอยู่หน้าประตูรั้วที่มีแต่ต้นไม้ต้นหญ้าปกคลุมไปหมดเลยครับ
อ๋อ
ไม่มีพี่ยะพี่ พี่ยะที่ผมเห็นว่าแกโดนรถชนตายแท้จริงแล้วน่ะ แกตายไปนานแล้วพี่
นั่นคือภาพอดีตที่มันย้อนกลับมาให้คุณเห็นถูกไหม
ใช่ครับ แกประสบอุบัติเหตุตอนเลิกงานก่อนกะเช้า ที่ทางออกหลังโรงงานครับพี่
อ๋ออย่าบอกนะ
ที่แก
อย่าบอกนะว่า
ใช่พี่
อย่าบอกนะว่าที่พี่ยะ บอกกับหยาม ก่อนระหว่างที่เก็บของก่อนจะกลับบ้านบอกว่าหยามวันนี้ให้รีบกลับนะ นั่นแปลว่าจะให้หยามเห็นความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับพี่ยะเหรองั้นเหรอ
ผมไม่แน่ใจพี่ผมไม่รู้อะไรเลยตอนนั้นน่ะคือประมาณมันคงจะประมาณนั้นครับพี่
อา
ที่แกมาสอนงานก็ดีมาอบรมสั่งสอนคอยดูแลน้องใหม่แบบผมก็ดีเนี่ยบอกนู่นนี่นั่น ใช่ครับพี่แกไม่มีตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ
เออ
เช้าผมตื่นมากับความช็อกที่เห็นคนตายเพราะตอนนั้นผมไม่รู้ว่าพี่ยะเนี่ยตายจริงๆหรือว่าอะไร
เออ
พี่ยะในตัวจริงออกมาในกะเช้าครับ
ฮะ
ใช่พี่พี่ยะตัวจริงในกะเช้าเข้ามาหาผมที่โรงพยาบาลครับ ไม่ใช่พี่ คนที่ผมคุยด้วยทุกคืนคนที่ผมทำงานด้วยคนที่สอนงานผม
เออ
แกชื่อน้องครับ
อ้าว
พี่ยะเล่าว่า น้องตายมาหลายปีแล้วพี่
อ้าวตกลงพี่ยะไม่ได้ตายเหรอ
ใช่ครับพี่ยะเป็นหัวหน้ากะ
กะ
ตอนกลางวันครับพี่
โอ้
พี่น้องเนี่ยแกรักเด็กดูแลรุ่นน้องทุกคนที่เข้ามาทำงานพี่
ฮะฮะ
แกคอยสนับสนุนช่วยเหลือทุกๆคน เป็นคนใจเย็นสุดๆแล้วพี่ยะแกก็บอกว่าใจเย็นๆนะหยาม เขาไม่ได้อยากตายให้เราเห็นหรอกเพียงแต่โชคชะตา กับช่วงเวลาของหยามน่ะมันไปตรงกับช่วงเวลาของเขาที่เขาเสียเท่านั้นเอง
เออ ฮะ
ผมก็ร้องไห้ฟูมฟายใหญ่เลยพี่ร้องไห้แบบโห
เออ
ผมเสียดายเวลาคือต่อให้เขาเป็นผีผมก็ยังอยากอยู่เอาแบบนี้ดีกว่าผมยังอยากอยู่ในจุดๆนั้นใช่ครับ
อยากรู้จักพี่เขาอยู่ว่างั้นเถอะ
และหลังจากนั้นผมก็ทำบุญใหญ่ให้ตัวเองหยุดงานไปอาทิตย์นึงเต็มๆพี่คือทำใจไม่ได้อะมันสนิทไปแล้วพี่สนิทมากๆด้วย
ฮะ
และผมก็ยังทำงานที่นั่นจนเข้าฝึกทหารปลายปี62ครับ
โอ้โฮ
และผมก็ยังอยู่ที่เครื่อง4เครื่องเดิมครับพี่เครื่องที่พี่น้องแกคอยสอนงานผมมาอยู่ตลอด
โอ้โฮเดี๋ยวมันโอ้โฮหักมุมจนผมมึนเลยอะโอ้ หยาม
ใช่พี่เรื่องมีเท่านี้ครับ
โอ้โฮแต่แบบ โอ้โฮมันหักมุมผม เดี๋ยวนะ คืนทุกคืนเนี่ยที่คุณเจออะ ที่คุณเรียกว่าพี่ยะพี่ยะอะโดยสรุปคือไม่ใช่เขาคือพี่น้อง
ใช่ครับพี่ ใช่ครับ
แต่เราอะเข้าใจผิดเราคิดว่าชื่อพี่ยะเพราะว่าพี่โหยเป็นคนบอกว่าใช่หัวหน้ากะเราพี่ยะ
แกคือพี่น้องครับ ใช่ครับพี่
แต่ความจริงที่เราเห็นน่ะคือพี่น้องซึ่งเป็นหัวหน้ากะตอนกลางวัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โฮ
แล้วคือที่พี่โหยแกไม่พูดกับผมเพราะพี่โหยแกเห็นผมคุยคนเดียวอยู่ตลอด2 อาทิตย์เลยพี่เต็มๆเลย
โอ้ โอ้โฮ
เรื่องมีเท่านี้ครับพี่ยอด
คือมันไม่ได้ทำให้ผมขนลุกแบบ ฟึ่มอย่างงี้นะแต่มันทำให้ผมสะดุ้งอะ ผมสะดุ้งตอนที่คุณบอกว่าพี่ยะโตจริงมาหาคุณที่เตียงโรงพยาบาลอ้าวเฮ้ยแล้ว อ๋อ พี่ยะไม่ตายแต่คุณเข้าใจผิดเองว่า คนที่คุณเห็นมาสอนงานคุณตลอด2อาทิตย์ทุกวันเนี่ย ที่คุณเรียกพี่ยะพี่ยะจริงๆเขาไม่ใช่พี่ยะเขาชื่อพี่น้องอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ คือคำถามผมที่ถามกับพี่โหยอ่ะพี่โหยคิดว่าหัวหน้ากะเราคือใครเขาก็เลยตอบชื่อพี่ยะมาซึ่งความจริงแล้วเนี่ยหัวหน้ากะมันจะมีแค่กะเช้ากับกะบ่ายครับส่วนกะดึกเนี่ยจะเป็นลูกน้องที่คอยดูแลควบคุมผมอีกทีนึงก็คือพี่โหยพี่โหยจะใหญ่สุดในกะดึกนะครับพี่ไม่มีใครใหญ่กว่านั้นอีกแล้ว
เออ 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 เออ
ใช่ครับเรื่องมีประมาณนี้ครับพี่
โอ้
เป็นเรื่องเศร้าเรื่องสั้น
ซึ่ง
เศร้าๆนิดนึง
ซึ่งในระหว่างนั้นเองอะในระหว่างนั้นเองในระหว่าง วันที่ก่อนที่หยามจะเปลี่ยนกะอะ หยามก็เข้าใจอยู่แล้วใช่ไหมเข้าใจไปแล้วว่า พี่ยะคนที่คุณคุย2 อาทิตย์ที่ผ่านมาคนเนี้ยเสียชีวิตไปแล้ว
ก่อนที่ผมจะเปลี่ยนกะเช้าเนี่ยผมยังไม่รู้พี่มันรู้ก็ไอ้วันที่ผมได้สติครับ
เออ
พี่ยะมาเล่าให้ผมฟังทุกฉากทุกตอนเลยพี่
โอ้
แล้ววาร์ปยางไม่มีใครอยู่ได้เกินอาทิตย์หนึ่งครับ
อ๋อ
แต่ผมอยู่มา8 เดือนนะพี่ จนผมเข้าค่าย
เออ
ใช่ครับ
อื้อฮือ หยามตอนที่หยาม วิ่งตามไปช่วยพี่ยะอะ
ครับพี่
แล้ว สลบลงไปตรงประตู
ใช่ครับ
หยามตื่นมาตอนไหน
ผมตื่นมาอีกทีก็อยู่โรงพยาบาลแล้วครับใช่ครับ
โรงพยาบาลเลย ซึ่ง โอ้โฮ
พี่โหยเป็นคนไปเอารปภ.แล้วก็โทรหากู้ภัยมารับผมครับ
อืม เออ
ที่พี่โหยวิ่งไปคนละทางเพราะพี่โหยเห็นแล้วว่านั่นคือประตูทางออกหลังที่ถูกปิดตายพี่มันไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยครับ
เออ
แต่มันสวนทางกับสิ่งที่ผมพูดให้พี่โหยแกได้ยินไงครับพี่
ใช่เพราะเห็น พี่ยะกำลังเดินกลับบ้านแล้วก็เห็นรถบรรทุกชน
ใช่ครับ
ซึ่งมันเป็นภาพที่พี่โหยเคยเห็นเมื่ออดีตอะแหละนะผมว่านะ
น่าจะใช่ครับพี่โหย
แล้วแกก็รู้ทันทีว่ามันเกิดเหตุการณ์ไม่ปกติแล้วล่ะประกอบกับ
ครับ
ในช่วง2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเขาเห็นหยามคุยคนเดียวอะ
ใช่ครับพี่
เออ โอ้โฮหักมุมน่าดูเลยอะ อืม แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำงานที่นั่นแล้วใช่ไหมมาเป็นทหาร
ครับมาเป็นทหารใกล้จะปลดแล้วพี่เหลืออีก4 เดือนเขาก็ยังจะชวนผมไปทำที่เดิมอีกนะ
แล้ว ไปไหม
พี่โหยอะก็น่าจะไปอยู่ครับน่าจะไป
อ๋อโอเคโอเค แต่ป๋าข้องใจ สงสัยตรงนี้ว่า
ครับพี่
วันหนึ่งเราก็จะวนมาเจอกันอีก หมายความว่าอะไรอะ
ไม่ทราบเลยครับตั้งแต่ออกมาตอนนั้นจนถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่เคยเจอพี่เขาอีกเลยครับพี่
เนาะ
ไม่เคยเลยครับ
อืม
มันยังเป็นคำถามค้างคาอยู่กับผมซึ่งผมเดี๋ยวผมจะต้องหาคำตอบให้ได้เพราะผมไม่กลัวอยู่แล้ว
ฮะ เออ โอเคโอเค สนุกเลย
ครับ
สนุกชอบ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 
ขอบคุณครับ
โอ้หักมุมน่าดูเลยอะหักมุมแบบไม่เจตนานะ ไม่ได้เจตนาเลย
ใช่พี่ ไม่ได้มีความบังเอิญไม่มีความเจตนาทั้งนั้นมันคือความเข้าใจเราเข้าใจทุกอย่างเราเข้าใจแบบคนปกติที่ถูกต้องแล้วแต่มันไม่ใช่พี่
เออ เหมือนเป็น เออ เออ
มันผิดตั้งแต่แรกแล้วครับ
แล้วมันก็ไม่ มันผิดตั้งแต่แบบ ผิดผิดชื่อไงทุกอย่างเลยแบบ กลายเป็นเรื่องหักมุมตอนท้ายเพราะว่าเราเข้าใจผิดชื่อแต่เรื่องจริงที่เจอคือเราเจอวิญญาณของพี่ที่เป็นหัวหน้ากะจริงๆ แต่เป็นพี่น้องไม่ใช่พี่ยะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนเช้า พี่ยะถึงมาเจอเราซึ่ง2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเราเข้าไปเนี่ย อย่าไม่เคยเจอหน้าพี่ยะเลย
ใช่ครับเพราะกะดึกเนี่ยมันจะเข้า4 ทุ่มครับพี่ยะเนี่ยแกจะออกประมาณ2
เออเออ
ทุ่มของทุกวันอยู่แล้วเพราะหัวหน้ากะมันจะทำงานตรงเวลา
เออ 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 โอเคโอเคสนุกสนุก คราวหน้าเจออะไรมาเล่าอีกนะหยามสนุกเล่าสนุกเชียว
ได้ครับพี่ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับครับผมหยามขอบคุณครับสวัสดีครับ